ต้องบอกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมมีดาราหลายคนเนี่ยหันมาทำธุรกิจทาง Instagram หรือโซเชียลมีเดียมีการขายผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าคนนิยมแล้วก็ชอบมากบางคนขายอาหารก็อร่อยมากจนประสบความสำเร็จนะฮะวันนี้เราเชิญมาถึง 3 ท่านด้วยกัน 3 ร้านนะฮะขอต้อนรับคุณปูนริสาคุณนกศิครินทาและคุณเชนธนาครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหน้าคุณตาเนาะ
คุณหน้าคุณตา
คุณมาก
โดยเฉพาะใครเจ๊โดยเฉพาะใคร
ช่วงเนี้ยคนนี้แหละ
มดดำหน้ายังใช้แอปอยู่นี่แอปเมื่อกี้อ่ะ
นี่หน้าฉันน่ะใช้แอปแล้วก็พึ่งแพทย์ไม่เหมือนหล่อนที่กลัวแพทย์ตลอดเวลา
คุณนกไม่เคยศัลยกรรม
กลัวสิกลัวแพทย์ทำให้น้อยไงทะเลาะกับแพทย์ตลอด
กลัวอะไรนะ
ในเมื่อเราเป็นแพทย์อยู่แล้ว
ใจเย็นลง
ขายของก่อนอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาอย่างนี้อัปเดตผลงานก่อนดีกว่า
ยาก
ตอนนี้กำลังดัง
ตอนนี้นะคะพี่ละครเยอะมากเลยค่ะแบบว่า
อ๋อไม่ต้องจ้างแล้วใช่ไหม
ยังรับละครอยู่นะคะ
มีเรื่องทองเนื้อเก้าเรื่องอะไรฮะ
เรื่องกลรักสตรอเบอรี่
แล้วอะไรอีกอะไรอีก
สองเรื่องแล้วพรุ่งนี้ก็จะเปิดเรื่องใหม่เรื่องดงดอกงิ้วค่ะ
งานเยอะจังเลย
อย่างนี้มีเวลาให้ลุงเด๋อเหรอครับหรือว่าอะไร
ไม่ได้ขายปูโลกเบี้ยวนี่ปูนาริสา
ไม่ใช่ขายปูลิโก
อ๋อปูลิโก
ปูลิโก
ลูกชิ้นปูเด๋อไม่ใช่ เราเล่น
เชนบ้างเชนบ้างเชน
ก็ยังทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศอยู่ครับแล้วก็มีละครวิบากประชาแต่แล้วก็พิธีกรอินไซด์ลาลิก้าครับ
ส่วนคุณนกศิครินนี่ตกงานอยู่นะครับ
ตกงานนะคะผู้จัดเรียกได้นะคะ
เล่นอะไรบ้างตอนนี้
มีทรายสีเพลิงแล้วคุ้มนางควรแล้วก็มีนางกลางไฟ
ทำไมนางเล่นละครเยอะล่ะ
ฮะตอนนี้เป็นยุคใหม่ยุคใหม่นี่ดาราเนี่ยจะไม่ตกงานแล้วนะ
เพราะอะไร
อ๋อเพราะมีช่องเปิดใหม่เยอะค่ะ
เมื่อก่อนนางโกรธ
โกรธอะไร
เมื่อก่อนนางโกรธเวลาใครได้รับบทโสเพณีนางจะโกรธเพราะนางจะขอยึดบทโสเพณีทุกบททุกเรื่องไป
พอใครไป cast นะล็อกตัวให้ยามล็อกตัวหมดเลยข้างล่างห้ามขึ้น cast ได้คนเดียวค่ะ
คุณนกศิครินทาเคยบอกผมว่าถ้าเกิดเธอจัดตั้งรัฐบาลล่ะ
เอานี่ดีกว่านายกหญิงนายกหญิง
ไม่ใช่เขาเพิ่งประชุมกันไม่ใช่เหรอว่าจะมีกฎหมายอะไร
ถ้าสมมติเขาบอกว่าสมมติว่าเรามีโอกาสไปร่วมรัฐบาลจะทำอะไร
กฎหมายใหม่
ฉันบอกอย่างแรกเลยจะจับให้กระเทยแต่งงานกัน
อ๋อเหรอคุณเป็นเหรอคุณเป็นกระเทยเหรอ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
คืออะไร
ผ่าตัดแปลงเพศเอื้ออาทร
30 บาทแปลงเพศได้
ก็ใช่ไง
นี่ถึงเวลาให้ขายของได้แล้วขายของ
ไปกันนู่นเลย
มาอัปเดตเรื่องการขายของดีกว่าพี่ปู
พี่นะคะวันนี้นะคะ 10 โมงเช้านะคะ
เดี๋ยวพูดถึง
อะไรก่อน
ไม่ต้องค่ะคนเห็นหน้าดิฉันรู้แล้วว่าขายปูริโกะ
เราจะถามว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยขายแล้วมัน work ไหม
มากที่สุดค่ะขนมพี่นะคะลง IG ปุ๊บตอน8โมงนะคะ เที่ยงไปส่งปุ๊บขายหมด 500 กล่องแล้วค่ะ
จริงๆ
วันหนึ่งคนสั่งทีละ 30 กล่อง 50 กล่อง
บางคนเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่เป็นดารา แล้วเขาจะเข้ามาสู่วงการขายของในไอจีเนี่ยเขาจะประสบปัญหาไหมถ้าไม่ใช่ดารา
ก็ขายดีนะคะ แต่ก็ขายดีไม่เท่าปูริโกะเพราะปูริโกะขายดีตอนนี้ติดตลาดแล้วดารากินทุกคนค่ะ
ใช่
ดูจาก
ผมถามหน่อย
ดูจากรูป
ผมถามหน่อยว่าทำไมดาราถึงชอบกินปูริโกะ
มันอร่อยจริง
เพราะอะไรมันอร่อยยังไง
จริงๆมันอร่อย
ค่ะพิธีกรกินทุกคนนะคะ
คุณวอดอตอนที่เราไปลองดูเนี่ยหลายเจ้าก็ปรากฏว่าของปูริโกะอร่อยจริงๆนะ
คุณรู้ไหม
เราลองเจ้าอื่นด้วยเหรอ
คุณรู้ไหม
ลองสิตอนแรกอย่าตบกันนะคะรายการอะไรคะเนี่ย
จะเล่าอะไรให้ฟังจะเล่าให้ฟังก่อนที่คนดูเปลี่ยนช่องนะเบาๆจะเล่าให้ฟังนิดนึงอีกวันหนึ่งไปแถวท่าพระจันทร์ของคุณนก
ใช่แล้วไปด้วยกัน
คุณนกศิครินบอกว่ารู้ไหมปูริโกะเนี่ยเขาก๊อปมาจาก
ขนมปังท่าพระจันทร์
ถูกต้องแล้วคุณนกบอกว่าฉันว่ามันต้องก๊อปแน่นอนเราไปชิมกันดีกว่าว่าที่ไหนอร่อยกว่ากัน
แล้วสรุปแล้วก็ซื้อ
เดี๋ยวก็เลยไปซื้อที่ท่าพระจันทร์มาแล้วก็ชิมปุ๊บคุณนกศิครินทร์พูดเป็นคนแรกเลยแหม ปูริโกะอร่อยกว่าร้อยเท่าเลย คือตอนนั้นเขาว่าของเราไปก๊อปไอ้ร้านท่าพระจันทร์มาคุณ
ได้ยินมาไม่ใช่หนู ได้ยินมาค่ะ ไม่ใช่อย่าปรับปรำค่ะ แต่คือทำอะไรต้องพิสูจน์
ทำไมเวลาพูดแล้วหน้าไม่ค่อยขยับเท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะคะ
ไหนยิ้มทำไมพูดแล้วเหมือนมัน feeling หล่อนอารมณ์เดียวตลอดเลย
หน้าคุณก็ไม่ค่อยขยับนะคะ
พอๆกัน
แต่ถามหน่อยว่าทำไมดาราถึงชอบ นอกจากความอร่อยแล้วคือติดนะ
ติด
มันเพลิน
พี่บอกเลย ขายราคาถูกกล่องแพ็กเกจพี่ก็ขายดีมากแล้วก็แบบเป็นกล่องที่แบบทานปุ๊บแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้ ไม่ใช่ว่าทานปุ๊บแล้วทิ้งเลยใช่ไหมคะแล้วเก็บไว้ได้แล้วก็แต่ตอนนี้พิธีกรรู้สึก4คนไม่หยุดปากเลยนะคะ
อร่อยจริง
ไม่ได้ แล้วขายดีมากแล้วก็เป็นของฝากคือเริ่มต้นเนี่ยพวกน้องๆดาราสั่งไปทานกันก่อน เพื่อนสนิทคุณที่วันนี้วันเกิดนะคะ คุณแอนทองเนี่ยสั่งไปแจกพวกเอ็นซี่เอ็นซี่ก็อ๋อนี่ขนมของคุณแอนทองอ๋อไม่ใช่ค่ะ ขนมของคุณปูค่ะ แต่คุณแอนทองชอบซื้อไปแจกคน
อร่อยโอเคพอแล้วพอแล้ว
คือคนอิจฉาไงคะคือคนอิจฉาขายดีไม่เท่าก็เลยอิจฉา
ขายดีจริงๆขาย
อร่อย
ดีจริง
เราเห็นซุปเปอร์สตาร์หลายคนถืออย่างนี้
ใช่
นี่คือขนมของซูเปอร์สตาร์ที่กินกันคือขนมปังอบกรอบยี่ห้อปูริโกะมาที่ Product ของคุณเชนบ้างดีกว่าคุณเชนขายอะไรทางโซเชียลมีเดียครับ
ของผมนี่หนักจะเป็นทาง power bank ครับนี่ก็คืออย่างที่เมื่อเบสสักครู่บอกไปว่าเรื่อง iPhone จะมีปัญหาเรื่องแบตใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนมีสายเพิ่มมาชาร์จได้ทีละกี่อัน
นี่ก็ชาร์จได้เลยอันนี้ได้วันละ 2-3 รอบเลยครับ100%เต็มใช่
ใช้เวลานานไหมครับในการชาร์จ
อันนี้ชาร์จปกติก็ชาร์จตอนนอน 6-8 ชั่วโมงครับแล้วพอตื่นเช้าก็ตื่นมาเสียบได้ทั้งวันเลย
คุณนำเข้ามาจากไหนคุณเจน
อันนี้ที่ฮ่องกงครับแต่ว่าอันนี้ออกแบบเองด้วยอันนี้รุ่นนี้คือไม่มีขายทั่วไป
ใน IG ขายดีไหม
ดีครับก็คล้ายๆพี่ปูแต่ของผมเนี่ยจะมาล็อตหนึ่งประมาณ500ก้อน
500
จะหมดประมาณ1อาทิตย์
แล้วก็จะมีลายแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับออกแบบเอง
ผมขอแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงถ้าใครไม่ทราบบางคนบอกว่า iPhone เนี่ยจะใช้เวลาหลายชั่วโมงนะ เฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นไร
เป็นอะไรมดดำเขาบอกเป็นอะไร
รายการจัดไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ขายของเดี๋ยวเวลาหมด
เขาบอกว่า iPhone เนี่ย เวลาชาร์จจะใช้หลายชั่วโมง แต่ผมเพิ่งค้นพบด้วยตัวเองว่า ถ้าคุณเปิด Airplane Mode เปิด Airplane Mode แล้วคุณชาร์จอ่ะจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วแบตเต็มแล้วนะครับ
ใช่ครับบอส
ครับ
เออ มันจะเร็วกว่าตอนที่ชาร์จปกติ ต้องเปิด Airplane Mode แล้วมันจะเร็วชาร์จเต็มภายในครึ่งชั่วโมงนะครับอ่ะก็คือ
เป็น power bank
power bank
แล้วมีอะไรมีอะไรมีอะไร
ที่คาดผมด้วย
ไม่ใช่ อันนี้ผมได้แรงบันดาลใจจากอินสตาแกรมพี่วูดดี้ครับ
ครับ
เพราะว่าบอกว่าเวลาเราฟิตเนสเนี่ยเราต้องฟังเพลงไปด้วย
อ๋อ
ทำให้ฟิตเนสเพลิดเพลินใช่ไหมครับ
อ่า
ผมก็เลยนำเข้าตัวนี้มาขาย
นี่
เป็น
คืออะไร
หูฟังเพลงบลูทูธครับ
ครับ
ครับ
คือเราก็ต่อบลูทูธกับมือถือหรือว่า iPad iPod ได้เลย
แล้วก็วิ่งได้
ใช่แล้วก็วิ่งไปได้ฟิตเนสไปได้
ราคาเท่าไหร่อย่างงี้ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้อันนี้ 799 เอง
เฮ้ยโอ้ทำไมถูกจังอะ
ไปซื้อได้ที่งานติดแท็ก By Mcot
แต่สิ
อะไรนะ
นกอย่าชั่วนะ
อะไรอะไร
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
อะไรจะพูดอะไร
เสียดายไม่ได้ซื้อ
ตับค่ะตับตับแต่ห้องไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ถามเรื่องส่วนตัวคุณเชนหน่อยดีกว่า
ครับผม
ความรักตอนนี้นี่เงียบมาก
ตอนนี้เงียบมากตอนนี้ก็ทำแต่งาน
ที่หลังจากเลิกคุณตายไปนี่คือตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยใช่ไหม
ก็เรื่อยๆครับ
เฮ้ย
รักต่างเพศ
เขาชอบผู้หญิงแก่ๆได้เมียแถมแม่หล่อนมีสเปคเขาอยู่
ไม่ใช่งั้นก็ต้องเลือก
หล่อนหล่อนได้อยู่
สองคนเลย
เลือกแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ชอบไหมอ่ะเชน
เขาชอบผู้หญิงมีอายุอย่างหล่อนน่ะ
คุณนกศิคลินนี่ต้องขอบอกว่าช่วงวันแม่เนี่ยนะฮะจะเป็นวันที่พิเศษมากเพราะแฟนเธอนี่จะเอาพวงมาลัยมาให้
จริง
บ้าช่วงวันแม่เนี่ยคือต้องตีตั๋วออกนอกประเทศเพราะว่า
เอาเวลาหมดครับกลับ
ได้
โปรโมท
ไปกลับไปกลับค่ะ
มาไฮไลท์เลย
ค่ะ
พี่ปูช่วยหน่อย
อันนี้
นี่ต้องขอบอกว่าเราพูดถึงบ่อยมากหลาย ๆ ครั้งก็คือตับบดของคุณนกศิคลิน ชื่อว่านกกี้ Recipe นะฮะประเด็นก็คืออย่างนี้ฮะ ตอนนี้เธอได้พัฒนาสูตรแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอพัฒนา
นอกจากจะเป็นตับบดตับหมู
ไม่มีอีกอัน
ตอนนี้ตับไก่
ค่ะตับไก่
มีเป็นตับอะไรคุณนก
มีเห็ดด้วยเป็นเห็ดแล้วก็ใส่ truffle oil นะคะเป็นกลิ่นทรัฟเฟิลนะคะ
อ่า
คือแบบว่าคือที่พิเศษเนี่ยคือนกทำเองกวนเอง ใครก็กวนครีมขายเรากวนตับขายนะคะคือเราไม่แข่งสายอื่นนะคะก็คือว่าทำเองไม่มีสารกันบูดค่ะ
อ่า อ่า
อย่างลง IG ทีเนี่ยลงปุ๊บขายหมดทุกวัน
ฉันยังมีอยู่วันหนึ่งฉันหิวมากบอกนกแกมาส่งให้ฉันที่บ้านด่วน
นี่ฉันไล่ส่งเธอแล้ว แล้วเธอไม่เคยตัดสายเลขาฉันทิ้งตลอดตึ้ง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 
เบอร์แปลก
แหมพอเด็กส่งน้ำมาอุ้ยรับเลยนะ
ถามนิดนึงว่าปรากฏการณ์ของปัดตับบดขายในไอจีมันดังขนาดไหน
ก็คือเป็น feedback ที่ไปไหนตอนนี้คือคนแบบว่าอยากกินตับนกหมดเลยบอก
อุ๊ย
นกตับนกตับอะไรเงี้ย
ทำไมคนกินอยากกินตับนก
เพราะว่ามันอร่อยไง
มันอร่อย
ต้องบอกว่าตอนที่พี่เป๊กบวชอ่ะ ก็บอกว่าอยากลองชิมต้องส่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
ส่งมาไลน์มาชมเลยนะ บอกว่าอร่อยมาก
พระใช้ไลน์ได้ด้วยเหรอ
พาเล่นไลน์ด้วย
อ๋อเหรอพระเป๊กเหรอ
พระเป๊กเล่นไลน์
พระเป๊กสั่งจากกรุงเทพให้ไปส่งถึงเชียงใหม่
ใช่ไปเลยจะไปเองจะไปถวายเองถ้ารู้นะคะก็คนไปไหนนี่อยากทานตับน้องบอกอุ้ยเห็นหน้าน้องแล้วนึกถึงตับนะ และที่สำคัญทุกวันนี้รับ
คิดถึงตับ
ตับตับตับไงอย่ามากล้าคิดนี่มีทุกคนนะโทรมาทุกวันเลยให้ไปเดินสายขายตับ
โปรโมทงานเขาหน่อยโปรโมทงาน
นะคะ
บอกก่อนว่าอสมทของเราเนี่ยจะจัดงานเริ่มตั้งแต่วันนี้งานชื่อว่างานติดแท็ก by Mcot นั่นเองนะครับ จะจัดที่เอสพลานาด
รัชดา
ตั้งแต่ 10 โมงเช้าขอบอกเลยว่าของมีจำนวนจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยขนมปังอบกรอบกุลิโกะนะครับอุปกรณ์ เขาเรียกว่าเป็น power bank ของเชนธนา หูฟังเชนธนา และตับบดของคุณนกสิครินทร์แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของดาราอื่นๆอีกมากมายนะฮะต้องขอบอกเลยเขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้า
10 โมงเช้าแต่พี่เนี่ย9 โมงครึ่งพี่ไปถึงพี่ไปขายก่อนเลย
อ๋อเหรอ
พี่ไปเจ้าแรกเลยค่ะคนแรกเลยค่ะเพราะพี่ขยันเพราะจากนี้ปุ๊บพี่ไปเลย
คุณนกจะไปถึงกี่โมง
ก็ของนกเนี่ยจะไปถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งเพราะว่านกเดินสายไงคะนกก็ไปตลาดนัดดาราช่อง 3 ก่อนก็อย่างที่บอกว่างานเดินสายเยอะเพราะว่าหลายที่ต้องการแต่ว่างานนี้จะอยู่ 3 วันเลย1 ถึง 3 เลยนะคะค่ะก็จะอยู่ตั้งแต่แบบเปิดห้างเปิดเย็นห้างปิดแต่ต้องบอกว่าของเรามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะทำไป200-300 กระปุกก็คือขายหมดแล้วก็กลับบ้านเลย
ขาย200-300แป๊บเดียวใช่ไหม
งั้นผมแนะนำทุกคนว่าวันนี้ 10 โมงตรงไปที่เอสพลานาดรัชดาแล้วก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆเหล่านี้ไปนะแล้วดาราเหล่านี้ก็จะได้เอาเปอร์เซ็นต์มาแบ่งกับพวกเราบ้าง
เยี่ยมเลย
ครับผม
นะฮะ
น้องฉันขอซื้อที่นี่เลยใช่ไหม
ได้เอาเหมาไปเลยก็ได้ฉันจะไม่ต้องทำงาน
วันนี้น้องเอามาแจกฟรีค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
วันนี้บนโต๊ะนี่แจกฟรีนะคะให้ทุกท่านทาน
ก็ควรจะสำนึกในการแจกฟรีบ้างนะฮะเพราะเอะอะมันให้ประชาสัมพันธ์ประหนึ่งว่ามันซื้อโฆษณาเป็น main sponsor อยู่แล้ว
ตัวไม่มาออกก็มีผลิตภัณฑ์มาขาย
หมดเวลาแล้วช่วงนี้นะครับ
พอแล้วไล่เหรอ
ก็เขาบอกว่าหมดเถอะพอ
พอเถอะพอแย่งกันพูด
สรุปจะไปขายกันติดตามให้เขาฝากอินสตาแกรมแต่ละคนเลยแล้วกันพี่ปูก่อน
วันนี้พี่ไปเองค่ะ3 วันพี่ไปยืนขายเองค่ะตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดเลยค่ะทุกคนแฟนคลับปูริโกะนะคะไปเจอกันได้เลยนะคะเอสพลานาดรัชดา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะ
น้องเชน
ของผมก็ไปเหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้พิเศษสุดมีมินิคอนเสิร์ตจากผมด้วยเวลาบ่าย 3ครับผม
นะคะของนก
พอแล้วฮะสวัสดี
พอแล้ว
ไปบ้านดิฉันบ้างนะคะคือว่าคือไปตั้งแต่ 10 โมงเหมือนกันนะคะก็ตับ limited คือทำไปไม่เยอะคือทำเป็น homemade ตับ limited เพราะว่าทำน้อยทำได้มันกวนเอง
ตับกินขนมปังแล้วมันอร่อยต้องบอกเขาด้วย
นะคะทานกับขนมปังแครกเกอร์ได้หมด